Teana ปี 14 350,000 บาท 200 XL รถสวยเดิมพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ มาดูกันได้นะรถสวยเดิมหมดเลยสีขาว สีดำก็ยังอยู่นะ สีดำ380,000สีดำปี 15 380,000สีขาวปี 14 350,000ถูกถูกจัดไฟแนนซ์ได้400,000นะจ๊ะฟรีดาวน์ เดิมหมดเลยรถเบาะเบอร์เดิมยังไม่ได้ทำนะ ไม่มีรอยขีดขาดเลยพวงมาลัย multifunction เบาะเดิมไฟฟ้า นะครับ สวยกิ๊บ ไม่แสน หน่อยๆนะครับแหมเบาะสวยกิ๊บเลยมาวิ่ง Grab ได้ Grab วิ่งได้ ปีหนึ่งนะครับ วิ่ง Grab ได้ Grab พรีเมียมนะครับ วิ่ง Grab ได้ ขับ หล่อๆ ที่บ้านได้นะครับ วิ่ง Grab ได้รับ Grab งาน Grab พรีเมียมได้ นะครับ วันละพันสองพันสบายๆ นะครับ350,000 บาทผ่อนอยู่7,000ถูกถูกถูกมาดูกันได้ฟรีดาวน์ นะจ๊ะ รถเดิมพร้อมใช้ 200 XL นะจ๊ะ